วันนี้นะครับจะมาทำการสุ่มตั๋วเหลืองนะครับ เพื่อหาเมลซากาดนะครับ อ่า นี่นะ ตัวนี้เลย เป็นตัวละคร เนี่ย ไอดีผมมันขาดอยู่แค่สองตัวนะ ถ้าตัวที่สุ่มก็ขาดแค่เมลซากาดตัวเดียว ส่วนกระบองเหล็กนะครับต้องเติม อ้าว ผมก็เติม แพ็คเล็กสุดนะ เติมวันละอัน แล้วก็ได้เองนะ สักวัน นี่ครับ เมลซากาด มาดูข้อมูล skill นะ โจมตีเป้าหมายเดี่ยวสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะทำให้ตัวมันเอง ได้รับ damage น้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งรอบ ส่วน skill ulti นะครับ สร้างความเสียหาย ห้า ครั้งในรูป ในรัศมีกางเขนนะครับ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นฟูเลือดตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นฟูเลือดเพื่อนร่วมทีม แปดเปอร์เซ็นต์ นะ ของ เอช พี ของเมลซากาด ยิ่งเลือดเยอะยิ่งฮิวแรงนะ แล้วก็ passive นะครับ กำเนิดร่างใหม่นะ จะแชร์ damage ที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเพื่อนร่วมทีมมาให้เมลซากาดนะครับ ซึ่งมันจะ combo กับ ตีธรรมดานะ สร้างความเสียหายทั่วไปเนี่ย มันจะทำให้ตัวมันเองรับ damage น้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามารวมกับ skill แชร์ damage นะ จะทำให้ตัวมันเองได้รับ damage น้อยลงไปด้วยนะ นี่นะครับ มันจะแชร์ damage ทำให้ตัวมันได้รับ damage แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่สุ่มนะ เพราะว่า
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
ทีมของผมนะ ที่ใช้เนี่ย โกเฮสึมันก็ต้องลิงก์เมลซากาดนะ
ああ、期待してるぜ。
แล้วก็
肩こりが取れたぜ。
แฟงนะ ซิลเวอร์แฟงก็ต้องใช้ด้วย
それにしても生年寄りは当たこいつら協調性なさそうだな。
ก็ซอมบี้แมนซอมบี้แมนสองอันเลยนะ ต้องใช้ลิงก์
こいつら協調。
แล้วก็อีกตัวนึงน่าจะเป็นโบลอสนะ
自分光さあ、俺のせいに刺激を与えてくれ。
โบลอสก็สองอันนะ ที่ต้องลิงก์
そのために来たんだ。
วันนี้เลยจะมาสุ่มกันนะครับ
いい動きだ。
มาดูนะว่าจะได้ไหม วันนี้เรามีตั๋วอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตั๋วเหลืองนะ ต้องลุ้นเลยแหละว่าจะได้ไหม ตอนแรกผมกะว่าจะเก็บเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบ เพราะอย่างตัวแดงเนี่ยมันยังมีการันตีมาเนาะ ผมก็เก็บเนี่ย เก็บตั้งนาน เวลาเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ผมก็สุ่มๆไปนะ ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่มาให้นะ เป็นการันตี เราวันนี้เลยจะมาจัดกันนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบ มาดูกันจะได้ไหม มาเริ่ม สิบ ใบแรก จัดไป อือหือ เข็มปัดเลย มา อีก สิบ ใบ คนออกกำลังกะ คนลองมาเสริม
俺はヒーロー。
อ่า นะครับ ไม่ได้ใช้ น่าจะ ห้า ดาวหมดแล้วนะ ไอตัวพวกนี้ของผม ไป สามสิบ ใบ ปึ๊บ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  เกลือ อีก ไป สี่สิบ ไม่มี ห้า สิบ เฮ้ย อะไรจะเกลือขนาดนี้
今日の優勝にこそ
บาคุซันนะอันนี้น่าจะถ้าไม่สี่กับห้าดาวนะ
意味が生まれる。
ตัวของผมนะ ต่อไปนะ ไปที่หก อ่า หกสิบ เข็มปัดแหละ เจ็ดสิบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ย อ่า เครื่องไหนก่อนได้เปรียบบอลทองนะอันนี้จะไม่ผิด
おう、
นะ
先手必勝よ。
หมดไปแปดสิบแล้วนะ ไม่ได้เลยสักกระอย่าง ไปที่เก้าสิบ ด้วยความยินดีไม่รู้นะตัวไหน
喜んで。
นักมายากล อันนี้ก็มีแล้วนะ เก้าสิบแล้วครึ่งทางแล้ว ยังไม่ได้อะไรเลย ตัว เอส เอส อาร์ สักตัวก็ยังไม่ออกนะ มา ต่อเลย ยาวๆไป ไม่ออกเลย อ๋อ อะไรจะเกลือขนาดนี้
歯向かったものは必ず消すのが。
กอริลลาไซบอร์ก อ่าโต เกลือจริง
行くか。噂の尻尾をつ。
ไฟนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่ออกเลย เฮ้ย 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 โอ้ย ออกจากคุกมาเพื่อเจอแก ภูริซันเนอร์
ダークエンジェルS 級ヒーロー。プリプリ。
อ้า ออกมาทำไมเนี่ย โอ้โน ตัวอื่นก็ได้ <laughs> อยากได้เมลสกาดทำไมมันไม่มาให้เนาะจังหวะอย่างงี้ ทุกครั้งเลยนะ ถ้าผมสุ่มอย่างเงี้ย แล้วสุ่มธรรมดาเนี่ย ถ้ามันเป็นกรอบทองมา เอส เอส อาร์ เนี่ย ผมลุ้นทุกครั้งเลยว่าจะให้มันเป็นเมลซากาดนะ แต่ก็นั่นแหละ มันอยู่ที่ดวงคนนะ ไป ต่อเลย จะได้ไหมล่ะนี่
俺のような立派なヒーローを目指せ。
ตัว เอส อาร์ ส่วนใหญ่ผมไปถึงถ้าไม่สี่ก็ห้าดาวหมดแล้วนะ
来なさいあんたたち。ためこ。
เอาไว้ปลด คอลเลกชันตู้อะ เลยต้องอัพไว้ ไป หมด หมด หมดกัน ที่เก็บมาหมดกัน
来なさいあんたたち。ため込んだ。
หมด หมด เกลือ เกลือจัดเลย จัดไป หมดเกลี้ยง ไม่ออกเลยนะ ฟูบุกินะนี่
地獄地獄の吹雪
โอ้ ร้อยแปดสิบใบนะ
といった方。
ร้อยแปดสิบใบ หมดที่เก็บมานะ ได้ เอส เอส อาร์ ตัวเดียว บูริซันเนอร์นะ โอกาสมันได้น้อยจริงๆอะเมลซากาดเนี่ย โอกาสได้ เอส เอส อาร์ ของตัวเหลืองอ่ะ มันอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เนี่ยนะ เนี่ย ตั้งแต่สุ่มมาเนี่ย ผมน่าจะเคยได้หมดแล้วนะ เป็นตัวเหลืองอ่ะ เนี่ย ร่วง วัคซีน ราชาใต้ดิน แทงท็อป ปุริ น่าจะเคยได้หมดแล้วนะ ยกเว้นเมลซากาดตัวเดียวยังไม่เคยได้นะ จากตัวเหลือง เอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไง หายากจริงๆนะตัวนี้ ได้ยากมาก คนได้นี่ต้องทำบุญวัดไหนล่ะนี่ <laughs> ก็นะ วันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ไม่น่ามีอะไรละ ตั๋วก็หมดละ ตัวละครก็ไม่ได้นะ เออ แล้วก็มีนี่อันหนึ่งนะ ซอมบี้แมน อาวุธพิเศษ ซอมบี้แมนนะ ส่วนอันเนี้ยผมคิดอยู่นะว่ามัน มันน่ากดไหม อ่า เพราะผมในทีมผมเนี่ย ผมเอามาใช้แค่คอมันมันไม่ค่อยเป็นตัว
こいつら協調性なさそうだな。
damage หลักเท่าไหร่ แต่ถ้าถามว่ามีมันดีไหม
こいつら。
ยังไงมีมันก็ดีกว่านะ แต่ก็ต้องดู เอ่อ ดูงบของเราด้วยนะ เพราะว่าตั๋ว ตั๋วอาวุธเนี่ยมันค่อนข้างหายากนะ เท่าที่ผมรู้เนี่ย มันจะมีให้ซื้อ เอ่อ นี่นะ นี่ตัว แพ็คละพันแปดร้อยแปดสิบแปดบาท เอ้ย แพ็คละพันแปดร้อยแปดสิบแปดเพชรนะ เดือนหนึ่งจะมาให้ซื้อแค่สองครั้ง สองแพ็ค ก็คือเดือนหนึ่งเราจะเก็บได้หกตัวนะ ไม่รวมจากกิจกรรมนะ อ่า ท่านี้สำหรับสายฟรีนะ เก็บตังค์ เก็บเพชร ก็จะได้อันนี้ แล้วก็ส่วนอันอื่นมันก็จะมาจากพวกกิจกรรมเนี่ย อ่า ไม่ใช่นี่ อ่า เนี่ย ล็อกอินเนี่ย มันก็จะได้เนี่ย สามอัน หรือไม่ถ้าเป็นช่วงนี้มันจะมีกิจกรรมก็คือเนี่ย ป้ายอวยพร ถ้าถึงขั้นที่สามเนี่ย มันจะมีโอกาสเลือกได้สองอันด้วยนะ โอกาสสุ่มได้สองชิ้น แล้วก็ที่เหลือก็น่าจะมาจากแพ็ค พวกแพ็คเติมเงิน แพ็คเติมเงินอ่ะ มันจะมีให้เนี่ย แพ็คจำกัดเวลา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ได้สิบห้าอัน ซื้อจำกัดได้เนี่ย สามแพ็ค ก็ สามพันสามร้อย สามพันสามร้อย ได้สี่สิบห้าตั๋ว แล้วก็มีอันนี้อีก สี่ร้อยห้าสิบเก้า ได้ห้าตั๋ว ซื้อได้สามครั้ง ก็ลองคำนวณเงินในกระเป๋าดูนะครับว่ามันคุ้มไหม แต่สำหรับผมนะ ตอนนี้ผมมีอยู่หก อ่า ตอนนี้มีอยู่ สามสิบแปด ถ้าจะสุ่มเซตหนึ่งนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เนี่ย เซตหนึ่งเนี่ย แปดรอบเนี่ย ต้องใช้การันตีเลยก็คือ น่าจะ เจ็ดสิบ ตั๋วนะ เจ็ดสิบ ตั๋วอาวุธถึงจะได้หนึ่งชิ้น แล้วมันสามารถรีได้อีก ก็คือถ้ามันเข้ามาแต่ละรอบอย่างเงี้ย ถ้าเราจะเอาให้ได้ขั้นสาม ถ้าเราจะเอาให้ได้ อ่า ขั้นสาม ต้องใช้ เจ็ดสิบ ตั๋ว ถ้าจะเอาให้ได้ขั้นสี่ ต้องใช้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตั๋วนะ แล้วก็แต่ละตั๋วซื้อนี่ก็คือ ยี่สิบสอง คูปอง มันน่าจะเท่ากับตู้ซอมบี้อ่ะ เนี่ย ตัว ตัวนี้ เนี่ย ตัวดำ ยี่สิบสอง เท่ากันนะ แต่มีมันก็ดีกว่านะ ถ้าคนมีงบนะ แต่ถ้าไม่มีก็ข้าม ส่วนผมข้ามนะ ผมไม่เอา
ああ、期待してるぜ。
ผมจะไป รอสุ่มเอาก็คือกาโร่นะ
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
กาโร่จะรอสุ่มสามดาวนะ จะรอสุ่มสามดาว หรือไม่ก็สี่ดาว ต้องรอดูนะ ที่ผมเล็งไว้คือมีกาโร่ มีโกเกสึนะ
今日の目的は皆殺しじゃね。
สองตัว
ああ、期待してるぜ。
มีกาโร่โกเกสึสองตัวนะที่น่าจะดูต่อไปก็
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
เอ่อ ไม่น่าจะสุ่มนะ ตัววุ้นน่าจะเก็บไว้รอยาวๆเลย น่าจะไปรอเป็นทัดร่างสองเลยนะ ทัตสึมากิร่างสองนะ
しかさあ、俺自分たちに進化。
ตัวอื่น ตัวอื่นมันก็
こいつら協調性なさそうだな。
ถามว่าดีไหมมันก็ดีถ้าคนมี
あ。
今日の目的は皆殺しじゃねえんだ。
งบแต่ถ้าไม่มีงบก็ไม่แนะนำนะ ดูตามงบของเรานะ วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ เอ่อ ก็ก่อนจบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ ผมจะลงคลิป เอ่อ ไม่เกินประมาณสี่ทุ่ม หรือไม่เกินสี่ทุ่มของแต่ละวันนะ วันละหนึ่งคลิป โดยประมาณนะ เพราะส่วนใหญ่ก็ เอ่อ ทำงานประจำอยู่แล้วนะ ก็จะว่างแค่ตอนเย็น แล้วก็จะมาอัดคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ